สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคอมเมนต์อาเซียน เรื่องนี้นะคะมันเริ่มมาจากชาวต่างชาติได้สนทนากันนะคะว่า พวกคุณเคยไปประเทศไหนบ้างในอาเซียน และประเทศไหนที่พวกคุณชอบไปมากที่สุดในอาเซียน ซึ่งก็จะมีบางคอมเมนต์นะคะ ที่เขาไม่รู้จักเลยว่าอาเซียนคืออะไร แล้วมีประเทศไหนบ้างที่อยู่ในกลุ่มอาเซียน แล้วอาเซียนจัดอยู่ในกลุ่มไหนของโลกหรอ แล้วก็มีคนมาตอบกลับนะคะว่า อาเซียนก็คือกลุ่มประเทศ และอยู่ในภูมิภาคเดียวกันกับประเทศไทยไงล่ะ และส่วนใหญ่จะเป็นประเทศที่อยู่ใกล้เคียงกับประเทศไทย และก็มีคนมาตอบกลับอีกค่ะว่า โอ้เหรอ ฉันนึกว่านั่นคือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศในแถบนั้นมักจะมีเรื่องความราคาถูก และสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมาย ฉันเคยไปประเทศไทย ซึ่งค่าครองชีพเขาก็ถูกมากๆ ต่างชาติอีกคนก็มาเม้นอีกนะคะว่า แต่ที่เหลือเชื่อกว่านั้นก็คือ กัมพูชาและเวียดนาม ที่มีราคาถูกกว่าอีกนะ ถ้าคุณว่าประเทศไทยถูกแค่ไหน ในกัมพูชากับเวียดนามถูกกว่าหลายเท่าตัวเลยละ ต่างชาติคนก่อนหน้าก็มาตอบกลับ ในตอนที่ฉันไปประเทศไทย ฉันไม่ได้สังเกตประเทศรอบข้างประเทศไทยเลย ว่ามีประเทศอะไรบ้างที่อยู่รอบๆไทย นี่ฉันมองข้ามกัมพูชากับเวียดนามอย่างนั้นหรอ ฉันไม่เคยรู้มาก่อนว่าสองประเทศนี้มีราคาถูก และก็มีบางคนนะคะ ก็มาเม้นบอกว่า ดีแล้วที่คุณบินข้ามสองประเทศนี้ ถ้าคุณได้ไปสองประเทศนี้เป็นครั้งแรกนะ ผมว่าคุณคงไม่อยากมาเที่ยวแถบนี้อีกเป็นแน่ บางคนค่ะก็ว่า ใช่ใช่ใช่ดีแล้ว ที่พวกคุณบินข้ามลัดขอบฟ้าไปประเทศไทยเลย ถ้าเกิดพวกคุณลงเที่ยวที่กัมพูชาและเวียดนามนี่ คุณต้องทำใจไว้เยอะเลยทีเดียวเชียว บางคนค่ะก็บอกว่า ฉันไปมาแล้วประเทศแถบใกล้ๆเมืองไทย อย่างกัมพูชากับเวียดนาม ถ้าจะให้พูดนะ พูดตามความเป็นจริง กัมพูชาที่เที่ยวก็จะมีนครวัด ที่พอเที่ยวแล้วรู้สึกว่าร่มรื่น แต่ผิดที่คนในประเทศนี้ชอบวิ่งราวกระเป๋านักท่องเที่ยว แถมโกงค่าโดยสารอีก แต่ก็มีชาวเวียดนามและชาวกัมพูชามาโต้แย้งนะคะ เขาก็บอกว่านี่คุณคงมาเที่ยวตามกระแสที่ประเทศไทยมีความนิยมของต่างชาติสินะ แต่พวกคุณจะมาพูดให้เวียดนามแบบนี้มันก็ไม่ถูกนะ และก็มีต่างชาติอีกคนนะคะ มาเม้นบอกว่าถ้าใครไปเที่ยวไทยน่ะไม่อยากกลับหรอก เพราะไทยที่เที่ยวเยอะ แถมคนในประเทศนี้น่ารัก ชอบช่วยเหลือนักท่องเที่ยว เวลานักท่องเที่ยวเดือดร้อน คนไทยก็ยื่นมือเข้าช่วยอย่างเต็มที่ ที่ฉันพูดมาไม่ได้พูดลอยๆนะ เพราะฉันเจอมากับตัวเอง เลยกล้าพูดว่าเที่ยวไทยสบายใจและปลอดภัย และก็มีคนกัมพูชาคนนี้นะคะ ก็มาตอบกลับทุกเม้นต์เลยนะคะ พวกคุณก็พูดได้นะ ว่ามาเที่ยวกัมพูชา แล้วโดนวิ่งราวทรัพย์บ้าง โดนโกงค่าโดยสารบ้าง แล้วทำไมพวกคุณไม่รักษาทรัพย์สินให้ดีล่ะ ปล่อยให้โดนวิ่งราวได้ง่ายๆ บางคนก็ว่าที่เที่ยวในกัมพูชานอกจากนครวัด ก็จะมีสีหนุวิลล์ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวของกัมพูชา ก็มีทะเลภูเขาเหมือนกันกับไทยนั่นแหละ พวกคุณก็อวยไทยมากเกินไป จนคนอื่นๆ เขาไม่อยากมาเที่ยวที่กัมพูชา เพราะพวกคุณนี่เองสินะ และชาวเวียดนามก็มาโต้อีกว่า เดี๋ยวนี้เวียดนามก็พัฒนาไปไกลมากแล้วนะ จนมีทุกอย่างเหมือนไทยแล้ว และโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ก็มีการพัฒนามากขึ้น เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวแล้ว กัมพูชาอีกคนก็มาโต้อีกค่ะว่า ถ้าเป็นสมัยก่อนก็คงจะใช่นะ ว่ากัมพูชาแหล่งท่องเที่ยวมีไม่มาก และรองรับนักท่องเที่ยวได้น้อยกว่าไทย แต่ตอนนี้กัมพูชาพัฒนาเริ่มจะเทียบเท่ากับเกาหลีและญี่ปุ่นแล้ว พวกคุณรู้หรือไม่ แต่มีชาวเน็ตอีกมุมก็มาให้ความเห็นและตอบกลับเม้นต์นี้นะคะ โดยเขาก็บอกว่า อุ๊ย เทียบเท่าเกาหลีกับญี่ปุ่นเชียวหรอ เท่าที่ฉันลองไปสัมผัสมาเมื่อไม่นานมานี้ ประเทศคุณยังหมกมุ่นอยู่กับการแกะสลักในนครวัดอยู่เลย แถมทะเลที่เที่ยวก็ยังไม่พัฒนามากนัก คนขอทาน คนโกง โจรวิ่งราวทรัพย์ยังเยอะอยู่เลย คุณกล้าพูดนะว่าประเทศคุณพัฒนาไกลแล้วจนจะเทียบเท่าเกาหลีและญี่ปุ่น แต่สภาพที่ฉันเจอมามันไม่น่าใช่นะ จะอวยประเทศตัวเอง โปรโมทประเทศตัวเอง ก็พูดให้มันตรงกับความเป็นจริงหน่อยเถอะ บางคนนะคะก็มาให้ความเห็นว่าไทยคงไม่ต้องไปเถียงหรือไปโอ้อวดอะไร ให้นักท่องเที่ยวเขาฟัดกับเหงียนและเหมนเอง ไทยเรามาปรับปรุงด้านความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง การเอารัดเอาเปรียบนักท่องเที่ยว ความปลอดภัย แค่นี้ก็กินไปจนตาย บางคนนะคะก็บอกว่าถ้าพูดถึงร้านสะดวกซื้อ รับรองว่าไม่มีในยุโรปและอเมริกาจะเทียบได้ ถ้าไปบ้านนอกของประเทศเหล่านั้น อย่าหวังว่าจะมีความสะดวกเหมือนไทย บางคนนะคะก็ได้มาให้ความเห็นว่า เราไม่ได้อยากให้คุณมาเพราะไทยราคาถูก แต่เราอยากให้คุณมาเพราะชอบประเทศไทย เหมือนสวิตเซอร์แลนด์ ทุกคนรู้ว่าแพง แต่หลายคนก็ใฝ่ฝันอยากไปสักครั้งหนึ่งในชีวิต บางคนนะคะก็มาให้ความเห็นอีกว่า ถูกจริงหรอทำไมคนเวียดนามมาเที่ยวไทย บอกว่าถูกกว่า คุ้มกว่า สวยกว่า และมาเที่ยวเยอะด้วยนะ แล้วถูกแล้วดีมีคุณภาพ มีคำนี้ไหมครับ เพื่อนเหงียน บางคนนะคะก็มาให้ความเห็นว่า ประเทศเวียดนามน่ะ เอกลักษณ์ที่ไม่มีใครอยากสัมผัส คือมลพิษทางเสียงแน่ๆเลย บางคนนะคะก็มาให้ความเห็นว่าประเทศเขมรมีนักวิ่ง4คูณร้อยไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ และก็มีคนมาตอบกลับเม้นนี้ด้วยนะคะ ใช่นักท่องเที่ยวเขางงว่าคนไทยถือโทรศัพท์ iPhone รุ่นล่าสุดแบบเปิดเผย ถ้าเป็นฝรั่งเศสหรืออังกฤษจะมีนักวิ่งราวมากระชากไปแบบไม่ทันตั้งตัว ประเทศของเราปลอดภัยในระดับวางใจได้ของนักท่องเที่ยว ความเห็นต่อมานะคะก็ยาวอยู่เหมือนกันนะคะ เขาก็ได้บอกว่าความจริงแล้วราคาถูกแพงไม่น่าจะเป็นปัญหาสำคัญอะไร เพราะคนที่จะเดินทางท่องเที่ยวนั้นส่วนใหญ่ย่อมต้องตั้งงบประมาณไว้แล้ว เรื่องสำคัญมันอยู่ที่เรื่องอื่นมากกว่า ลองสังเกตดูว่าถ้านักท่องเที่ยวแค่ใครสักคนจะพูดอะไรเกี่ยวกับเวียดนามและเขมร เขาคนนั้นจะต้องใช้ความระมัดระวังอย่างมากในการแสดงความคิดเห็น การใช้คำพูด เพราะหากไม่แล้วจะมีใครสักคน หรือหลายๆคนออกมาสวนกลับ คุณไม่เคยหาข้อมูลมาก่อนหรือไง หรือนี่มันเป็นวัฒนธรรมคุณต้องปรับตัว แต่คนไทยไม่เคยมีอย่างนี้แน่นอน ความเห็นถัดมานะคะ ก็ได้มาบอกว่าสิ่งที่แตกต่างมากคือนิสัยใจคอของผู้คนที่ไม่เป็นมิตร การเดินทางลำบากและไม่ปลอดภัย ที่พัก สินค้าราคาแพง สกปรก ขยะมูลฝอยมีทุกพื้นที่ ความเห็นถัดมานะคะ ก็ได้มาบอกว่า ราคาถูกมีเยอะแยะ เช่น ลาว เขมร พม่า เวียดนาม แต่ถ้าเรื่องอุปนิสัยใจคอแต่ละประเทศไม่เหมือนกันนะ ความเห็นถัดมานะคะก็บอกว่าคำว่าถูกบางครั้งมันมาพร้อมกับคำว่าคุณภาพตามราคา มันไม่มีหรอกว่าของถูกแล้วคุณภาพระดับพรีเมียม ไฟฟ้าดับประจำ การจราจรยังจลาจล อาหารไม่หลากหลาย ความเห็นถัดมานะคะก็บอกว่านักท่องเที่ยวส่วนมากคือคนมีเงิน มีการศึกษา ย่อมรู้ ย่อมมีข้อมูลมาแล้ว ดังนั้นไม่แปลกที่เลือกมาไทยที่ตอบโจทย์ได้มากกว่า เขารู้เขาเข้าใจ ไม่แปลกทำไมนักท่องเที่ยวไปแล้วสบายใจ ไม่ต้องไปรับความเสี่ยงและวุ่นวาย และความเห็นสุดท้ายของ EP นี้นะคะ เขาก็ได้บอกว่าไทยไม่จำเป็นต้องโต้เถียงกับเวียดนามและกัมพูชาหรอก อะไรดีไม่ดีต่างชาติเห็น โลกเห็น ต่างชาติเลือกมาที่ไหน เป็นส่วนใหญ่ล้วนรู้อยู่แก่ใจ เอาละค่ะสำหรับ EP นี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้ ถ้าแอดพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ และก่อนจากกันไป ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และสามารถเข้ามาคอมเมนต์ติชมแอดได้เลยค่ะสำหรับ EP นี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ